อ่าทุกคนด้วยอยู่กับผมกับเกมอ่า <laughs> planet zoo นะครับเป็น part ที่เท่าไหร่วะเนี่ย part ที่สิบสองโอ้โหขอโทษด้วยนะทุกคนที่ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับนะก็วันนี้ได้มาอัดคลิปแล้วเพิ่งมามีเวลาแบบในการอัดคลิปจริงๆจังๆโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้ผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องสร้างอ่า main หลักของของความเป็นอะไรนะเป็นแอฟริกาใช่ไหมเป็นแอฟริกาคือว่าต้องมียีราฟครับผม G G I R นี่ไงยีราฟโอเคนี่แหละ วีที่เป็นเพศเมียเนี่ย อุ้ยโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะสร้างเป็นส่วนของยีราฟนะครับตรงนี้เลยนะฮะนะเดี๋ยววิ่งเดินมาตรงนี้ว่าเจอยีราฟเลยเออ ผมเอากรงมาวางไว้ดีกว่าผมจะได้รู้ว่าอ่าระยะของคนที่เขาดูเนี่ยว่ามันอยู่ที่ประมาณไหนนะเอานะเดี๋ยวขออนุญาตเอาคนวางก่อนจะได้รู้ว่ามันต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ ไหนวะร้านอยู่ไหนวะอ่ะเอาคนมาวางเหมือนเดิม อ๋อประมาณนี้ โอเคอันนี้ตั้งไว้เฉยนะทุกคน ตั้งไว้รู้ว่าเราต้องวางเขาประมาณเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่าต้องใช้พื้นที่ในการวางหลุมเนี่ยประมาณเท่าไหร่เอาคนมาตั้งนี่แหละดีที่สุดแล้ว อันนี้คืนไปสักสาม ประมาณนี้ได้หรอวะ เอาได้ไงทุกคนขอขอดูก่อน เอออันนี้ได้นะ เออ อืมความลึกความลึกของมันคือประมาณนี้ แล้วก็ผมขอดูเป็นกำแพงก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสร้างกำแพงด้านล่างปักลงไปอีกเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะเป็นที่กั้นให้ได้นะครับนะนี่ไงเฮ้ย เอออันนี้ได้นะเออเอออันนี้ได้อันนี้ได้อ่ะมาตีเริ่มตีเลยแล้วกัน อ่า เอาให้มันพื้นที่แบบโล่งๆเนาะเพราะว่ายีราฟนี่ต้องอยู่แบบที่โล่งๆทุกคนเอาแบบโล่งเลยอ่ะวิไกลมากนะ ไกลจริงไกลแบบตะโกน โอเคอะไรวะเนี่ยพื้นอะไรวะเนี่ย ไม่ลงไม่ลงอุ้ยใหญ่ว่ะคนอยู่ตรงนี้ก็คือแบบอู้ใหญ่มาก นะ อันนี้ผมทำเป็นอ่าเป็นกรงล้อมรอบอุ้ยอันนี้อันนี้เอามาแต่งได้นะเนี่ยแต่งทางดงทางเดินอะไรเงี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยผมจะเริ่มวางกำแพงนะทุกคนเอามากั้นยีราฟเออได้อยู่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอเค อืม เริ่มสูงไปอีกแล้วมันลำบากตรงที่ต้องมาวัดว่ามันตรงหรือเปล่าอะไร อันนี้โคตรลำบากเลย แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าปรับว่าอย่างแบบไอ้อย่างนั้นยังไงอะให้มันแบบ balance กันตอนก๊อปอะมันมีอยู่นะทุกคนจำไม่ได้แล้วลืม เล็งตั้งนานไม่ตรงงงเลย เออนี้ได้อยู่อะ อ่ะ มา แล้วก็แบบว่าขยันทำใหญ่ซะด้วยสิ ขยันเล่นใหญ่ด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวผมขอเวียนคืนที่ดินแป๊บ เอาให้มัน เอาให้มันติดไปเลย เออ นี่แหละ นะ เวียนคืนที่ดินกันแบบว่าระยับ ระยิบระยับ อ่า สวยดิ รออะไร ปรับโครงสร้างใหม่ก่อน เออ แบบนี้ก็ได้นะทุกคน เฟี้ยวเฟี้ยว เติมน้ำนี้ให้เต็ม นี่แหละ ที่ต้องการละ อันนี้เดี๋ยวเอาพวกหงพวกหินมาติดเปลี่ยนด้านก่อน จะได้ดูไม่เหมือน ไม่เหมือนกันนะ ต้องเอาหินคนละเฉดด้วยนะ อันนี้ผมว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นทางขึ้นนะทุกคน สามารถดูจากด้านบนได้นะครับนะ เป็นอัศจรรย์ เออ ก็เฟี้ยวอยู่ดอก เดี๋ยวหินโปะหน่อยดิ สวย เออ ได้ว่ะ มันก็ไม่ถึงข้างหน้าดิ ทำไมวะเนี่ย เออเว้ย งงว่ะ อืม ดูตรงขอบไม่ได้ด้วยนะ อืม นี่แหละ ทางนี้น่าเป็นทางขึ้น สูงไหมวะ ไม่น่าจะสูงไปนะ แต่โค้งไม่สวย <laughs> เฮ้ย ทำไมมันไม่มีไอ้นี่ให้หน่อยหรอ ไม่เป็นไร ประมาณนี้ก็ได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะไอ้นี่เกินไปอะ เฮ้ย แบบมันโค้งได้ไหมเนี่ย โค้งแบบไม่ต้องล็อกอะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเองอะ ออกไปด้านนู้นเลยดีกว่า โอเค ประมาณนี้ เฟี้ยวเลย อันนี้เดี๋ยวผมทำเป็น อ่า อันนี้เหมือนจะเป็น อ่า ทางแบ่งไอ้นี่ปะ มา ติดเป็นไอ้นี่ ทางที่แบบว่าขึ้นมาดูด้านบนของยีราฟอะ <laughs> โคตรเฟี้ยวเลย เดี๋ยวนี้ผมเอาหินมาตั้งดีกว่า เอาให้มันดูเยอะๆหน่อย เอาให้ดูแบบว่าหินเนี่ย มันดามไอ้นี่อยู่ ดามบันได ดูเป็นไงทุกคน ดูแบบว่าไอ้นี่ปะ เห็นภาพยัง เห็นภาพกับจินตนาการยัง คิดว่าน่าจะยังว่ะ อุ้ย โคตรตึงอ่ะ มันมีหินแบบไอ้นี่ปะวะ แบบ ที่มันแบบว่าดีกว่านี้ ทำเป็นเส้นทางไปเลย เออ ก็ได้นะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ นี่ฮะ ผมล่อตรงนี้ติด ติดตรงนี้เลยแล้วกัน นะ หุย อะไรอ่ะ ขยับยากจัด ยังวะ มันยังไม่ตรงพอนะ ผมว่า ต้องแบบว่าค่อยๆแบบว่า ค่อยๆทำอ่ะ โคตรจะลำบาก จริง มันจะ <laughs> มันจะไม่เตี้ยไปใช่ไหม กำแพงนี้น่าเอามากเลยนะ เอามาแต่งไง มีแต่หินเดิมๆครับ เซ็งเหมือนกัน <laughs> อยากได้อันใหม่ มา เออ ได้นะนี้ พื้นนี้ โคตรได้อ่ะ อ่ะ งงมาก อืม ผมทำให้มันไหลได้แล้วทุกคน ไปกับพื้น <laughs> แม่งเอ้ย กว่าจะทำได้ เฮ้ย วันนี้ก็ยังมีแบบว่าติดๆว่ะ สวย เออ ดูเป็นทางเดินไหม นี่ เขา เขารูปเขาลอยละ ตรงพี่ดันขึ้นก็ต้องดันขึ้น อุ๊ย ได้ละมั้ง <laughs> ได้แหละ ยิ่งทำยิ่งเละ เออ ต้องงี้ดิ เส้นทางนี้เดี๋ยวเอาคืนก่อนแป๊บนึง การเอาคืนด้วยนะ สวย อืม ได้อยู่นะ เนาะ ทางด้านหลังนี่ก็ไปไกลเลยก็ อันนี้เดี๋ยวผมไม่เอาไอ้นี่แล้วผมเอาหินมาปิด โอเค ทางด้านเดิน ทางเดินของเรา ข้างหลัง กำแพงหินไม่มีว่ะทุกคน <laughs> หินนี้แล้วกัน ปิดดีจริงๆนะหินเนี่ย ยอมรับเลย เดี๋ยวต้นไม้แซมเข้าไปอีก เออ เฟี้ยว นะ ต้นไม้อยู่ไหนวะเนี่ย วิ เยอะไปแล้ววะ มันต้องมีนะทุกคน ต้องมีน้ำ มันขาดไม่ได้ มันเป็นไร <laughs> โคตรได้ทุกคน ฟิลดีจัด ตรงนี้ นะ เห็นไหม เออ ทำดีก็ทำได้นะ เออ เนี่ยยิ่งดีเลย อืม อันนี้ผมเพิ่มน้ำได้ไหม แป๊บนึงนะ อุ้ย เฮ้ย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  ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไม เอาลืมที่พนักงานอีกแล้ว ชิบหาย ตรงนี้แล้วกัน ทางด้านนี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออก ใหญ่พอแล้วนะ อันเนี้ย อันนี้สุดละ เออ แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่ได้นะทุกคน อืม โอเค แม่น้ำสองตอน น้ำตรงนี้ออกแล้วกัน ผมไม่อยากได้แล้ว ผมรู้สึกว่ามัน มันแบบ มันไม่ได้อ่ะ นะ จริงๆมันไม่ควรจะมีน้ำเยอะเกินไปเว้ย เราแบบว่าแค่ให้มันพอประมาณก็พอ <laughs> มา แล้วก็ปรับระดับ พื้นมันให้มันไอ้นี่หน่อย นะ เราจะไม่เอาหินกันไปละ ตรงนี้ผมว่าผมต้องทำเป็นกำแพงหน่อยว่ะ เพราะว่ามันจะดูเป็นหินแล้วมันแบบว่ามันไม่ใช่หินที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนหินที่เป็นภูเขาอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่อ่ะ อ่า ทางด้านนี้ผมว่าผมโละน้ำออกเดียววะ เออ ไม่เอาแล้วน้ำพอละ เออ ให้มันมีที่เดินไปเลย นะ เอาให้มันแบบว่าลั่นทุ่ง <laughs> อ่ะ ได้พื้นที่แล้ว อันนี้เดี๋ยว คงต้องปรับหน้าดินให้มันเสมอกันว่ะ ให้มันเป็นชั้นๆประมาณนี้เนาะ จะได้แบบว่าเดินขึ้นแบบง่ายๆ สำหรับ อ่า พนักงานนะ อันนี้ผมดึงมา อ่า ต้อง ต้อง ต้องกันมันหน่อย นะ มันจะดูไม่สวยไงไม่รู้ ต้องมีกันบ้างอะไรบ้าง <coughs> อ่ามันทะลุหินไปไหมวะ ทะลุหินนะอันเนี้ย <laughs> นึกไม่ออกแล้วว่าจะทำแบบว่าเป็นแบบแบบแบบไหนดี ผมต้องเอาหินมากั้นจริงแล้วว่ะเนี้ยคือมันไม่ได้แล้วว่ะเนี้ย เยียวยาละเกินละเกินเยียวยาละ นี่ ตั้งไปเลยฮะ เอาให้มันแบบ ไอ้นี่เลย ปิดไปเลย ปาบหนึ่งต้น ตรงนี้ อุ้ยตรงนี้ใส่ก็ดีนะเออบังแดดด้วยเห็นปะ อันนี้งานจินตนาการเหรอเนี่ย ผมต้อง เพิ่มไอ้พวกที่มันเป็นแบบว่าพื้น พื้นถนนแล้วอะ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตหาหินก่อน นะมันแบ่งได้แบ่งได้นะเห็นปะ เออเฟี้ยวแบ่งเส้นไปเลยครับตรงนี้โอ้โหโคตรได้อะ แล้วนี้ผมจะใส่อะไรดีวะเนี่ยมันมันมันเกินขอบไปมากเลยวะ เอออันนี้ได้วะ เอออันนี้ได้อันนี้ได้ เอาก๊อป เออประมาณนี้แหละ นี่แหละ อันนี้ก๊อปมา เออ แค่นี้เองก็ได้แล้วเห็นไหม โอเค อันนี้เดี๋ยวผมเอามากันต่อ ทำไมไม่ก๊อปมาวะ นี่ โหมันขัดทางทางขอบบันไดนี้ก็ตึงแล้วอะตึง <laughs> แค่ขอบนี้ก็ตึงแล้ว ใกล้เข้าความจริงแล้วทุกคน นะอีกนิดเดียว คือตรงสวนสัตว์จะไม่ได้ทำเลยมาทำขอบซะละอะไรวะเนี่ย ขอบทางเดินเฉย อือ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันทุกคน โอเคมาเดี๋ยวผมจะเริ่มทำตรงนี้ละ โอเค ต้องการต้องการนะทุกคนอันนี้ จริงมันต้องมีกำแพงนะทุกคนไม่มีไม่ได้ว่ะเนี่ย นะเราจะมาแบบว่าเป็นหินกั้นอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไม่ใช่ นะ เฮ้ยเดี๋ยวเฟี้ยวอยู่นะเนี่ย โคตรเฟี้ยว เออเริ่มเป็นกำแพงกั้นแล้วทุกคนเห็นปะ ก๊อปใหม่ ด้านนี้แล้วกันเนาะ สวย โอเค ประจบแป๊บ ไม่ใช่ดิบรรจบ ประจบแล้วนะ ใช้เวลาอยู่เด้ออันนี้ เออ <laughs> มาเดี๋ยวผมจะเพิ่มต้นไม้ละตรงนี้ ทำขึ้นมาเลย เออ อ่าน่าจะมีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นที่ทรายเอามาจากไหนวะจำไม่ได้แล้ว ก๊อปดีกว่า ก๊อปของหมูเด้งมาก่อน เดี๋ยวผมยังไปติดตรงนี้ด้วยนะพื้นที่ทรายเนี่ยติดขอบเว้ยทุกคน ชิปละ ต้องหาอะไรมาบดบังมันแล้วเนี่ยจริงต้องหาอะไรมาบดบังมันหน่อยละ เพราะเหลี่ยมเหลี่ยมมันทะลุไง อืม สงสัยต้องเอาหินมาต่อ ต้องเอาหินมาปิดอ่ะ อืมติดทั้งหมดตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ด้วย โอเค ตัดออกไม่ได้ด้วย <laughs> หินหินหินเนี่ยเขียวๆเนี่ย นะ เรียกว่าเปลี่ยนเฉดบ้าง เปลี่ยนเฉดการใส่บ้าง โอเค เอ้ยอันนี้มันทะลุมาว่ะ ทะลุมาปลด เอาออก อืม ก้อนเล็กมาปิดละ โอเค ทางด้านน้ำเหรอเออน้ำมันยังไม่ได้ลงเลยว่ะ ต้องนะ เพ้นก่อน อืม เป็นหิน ตรงโซนนี้ สร้างขึ้น มุมนี้วะ อืม อันนี้มันลอยนะของมันต้องมีทุกคนอันเนี้ย ทางด้านนี้เดี๋ยวต้องทำเป็นกระจกแน่ๆเลยว่ะดูทรงละ อันนี้ไหมเอออันนี้ก็ได้ นะ ใช้สอยแบบประหยัด เออ อืม โอเค เอาได้ว่ะทุกคน นะ ทางกระจกผม เออ ก็เฟี้ยวอีกแบบหนึ่งว่ะ นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่ใช้ได้ ใช้ได้เลยอ่ะ สวยงามมาก อันนี้เดี๋ยวต้องมาติดกระจกอีกเออว่ะ ติดตรงฝั่งนี้ด้วยดีกว่า มีไม้ด้านล่าง ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการตกแต่ง อืม โอเค โอเคครับ ประมาณนี้ โอ้โห อย่างได้อ่ะ นะ แต่แม่งใหญ่จริงว่ะ จริง แม่งใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่เลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวมาใส่เอา อันนี้เดี๋ยวต้องแต่งเป็นไงดีวะ ยีราฟเนี่ย คือมันเล่นอะไรอ่ะ มันมีพวกแบบว่า อ็อบเจกต์ ที่มันแบบว่าสามารถที่จะมาใส่ได้ไหมเนี่ย วีต้นใหญ่เบอร์ เออ นี่ไง อันนี้ก็เล็กไปว่ะ ทำต้นหญ้าก่อน เอาไว้ใช้ตามจุดต่างๆนะทุกคน อันนี้แซมไปเยอะมีหญ้าเขียวด้วยไหม อันนี้ไม่ใช่หญ้าเขียวว่ะ อืม กลับมา ก็ตึง ตรงนี้ก็ถือว่าตึงอยู่ นะ ตรงนี้เป็นอะไรดีวะ อยากได้ต้นไม้ที่มันแบบว่า สูงๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็สูงไป เอาที่มันแบบว่ายีราฟสามารถกินได้ อันนี้ไม่ออกเขียวๆไปเนาะ เออ ตรงนี้ก็ได้นะ เออ อันนี้ก็ได้นะเนี่ย เป็นกลางแบบตรงกลางเลยอะ แซมๆเข้าไป ในเนื้อดินอืม โอเค ในนี้ต้องเอาเป็นป่าให้เยอะเลย เออ ไม่อยากสร้างหินแล้วอะ มันเยอะเกิน หินอะ เยอะเกินไป นะ ให้มันดูแบบว่าเป็น เป็นหญ้าจริงๆ เหมือนยิ่งใส่ยิ่งแหลกกันคน <laughs> ต้องหาอะไรมาเพิ่มอีกเนี่ย เป็นอะไรดีวะเนี่ย นึกไม่ออกแล้วนะ หมดแล้วจริง อืม ทำจุดหินเยอะๆหน่อย อันนี้จะเป็นต้นไม้สำหรับ น้องกวาง เอ้ยไม่ใช่ยีราฟ บ้าเอ้ย กวางอะไรวะเนี่ย นะ เออก็ได้อยู่นะเนี่ย เนาะ เฟี้ยวนะ แต่ว่ามันยังไม่พอว่ะ มันต้องมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ดูแบบมี texture ที่พื้นหน่อยอะ แต่มันใจนี่เกินไปจำเจไปอะ อันนี้เสาอะไรเนี่ย เอาแล้วกัน เอาให้หมด อืม เอาไว้เล่นนะเนี่ยตรงเนี้ย ใกล้ๆคนดูหน่อย ตรงใกล้คนดูก็เอาด้วยนะ <laughs> ขอกรอบหญ้าตรงนี้หน่อยดีกว่า นะ เอาให้มันแบบว่า มีเทค มีเทคขึ้นมา เพื่อนใหญ่ไม่เอา พุ่มใหญ่ไม่เอา พุ่มเล็ก หญ้าแห้งปนหญ้า หญ้า หญ้าสด ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ เฟี้ยวอยู่ ได้เนี่ย แต่แม่งแหลกๆนะ แหลกว่า texture หญ้านี่แหละแม่งเอ้ย โอเค สวยเนี่ย ทำไปทำมาสวยเฉย เอา พวกอะไรวางเพิ่มหน่อย หินเหรอ แก๊งหิน แก๊งหินก็ดีนะ อืม นี่ไงทุกคนติดหินวะ ให้มัน ให้มันดูมีอะไร มีอะไรเดิน มีหิน มีหินอะไรเงี้ยทุกคนนะ ใส่นี่ด้วยดีกว่า จะได้แบบว่าดูแบบ นะ ดูมีความแบบว่า realistic ขึ้นมา ก็ได้อยู่ อุ้ย มีต้นไม้ตายด้วย เอา เอามา เอามา มา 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 ล้มเหมือนเดิม ล้มมานี่เลย เออ พึ่ม มาซึมมาตรงนี้ โอเค นะ เอาแบบว่าลงประมาณว่ากินแล้วมันตายไง ต้นไม้มันตายเพราะโดนกิน อันนี้อะไรวะเนี่ย เออ อันนี้ก็น่าเอา มุมสวย มันมี มี มีมุมสวยกว่านี้ป่าวะ อ่ะ วาง เออให้มันดูแบบว่ามีอะไรหน่อยฮะ อันนี้ ตรงหินนี่ต้องเอาหินอีกแล้วว่ะผมว่านะวัวแอ่ง วัวลอยหน่อย วัวลอยไข่หวาน แต่งแบบเริ่มมี texture เริ่มมีอะไรเนาะทุกคน นะ ด้านนี้ คนได้อะ เดี๋ยวต้องมาต่อตรงนี้เนี่ย จริง ตรงนี้มันต้องมีอะไรเพิ่ม แต่ว่าเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน นะสำหรับที่สำหรับอ่ายีราฟ น่ารักมากคือแบบดูดีอ่ะ เออมันดูดูกว้างเนาะ ตรงนี้เดี๋ยววิวโอ้โหวิวได้ว่ะตรงนี้ดูดูข้างบน เออเฟี้ยว ตรงเนี้ย วิอย่างสวยโอเคว่า part นี้มาจบแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ Planet Zoo นะวันนี้ช่วงนี้ผมอัพคลิปช้าหน่อยทุกคนนะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเพิ่มในส่วนของตรงนี้ด้วยนะทุกคนตรงนี้ นะให้มันเป็นมีโดมมีโดมหน่อยนะเดี๋ยวฝนตก การฝนตกแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวมาเติมต้นไม้ครับนะตรงนี้ผมทำกระถางต้นไม้เพิ่มไปละ ต้องได้เติมแน่นอนนะฮะทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ